อย่าแทงข้างหลัง คนที่เขาไว้ใจคุณ อย่าแทงข้างหลังคนที่เขารักคุณ เพราะว่าการแทงข้างหลังคนที่เขาไว้ใจคุณ การแทงข้างหลังคนที่เขาไว้รักคุณ มันจะทำให้เขาเจ็บมากแค่ไหน และความไว้ใจและความรักที่เขามีต่อคุณ มันจะกลายเป็นอย่างอื่น และเมื่อความรักความไว้ใจมันกลายเป็นอย่างอื่น คุณคิดว่าเขาจะแคร์คุณต่อไปหรือเปล่า ต่อให้คุณจะเป็นใครก็ตามแต่ ถ้าเกิดคุณทำร้าย แทงข้างหลังคนที่ไว้ใจคุณ แทงข้างหลังคนที่เขารักคุณ ความรักความไว้ใจเหล่านั้นมันจะหายไปโดยสิ้นเชิง และเขาจะไม่แคร์อะไรคุณอีกเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรือเคยเป็นใครก็ตาม จำไว้ อย่าแทงข้างหลังคนอื่น